เหมืองเว้ยพวก
ปูพรมหน่อยปูพรมหน่อย
มึงปูพรมแดงให้มันเดินหน่อยดิ
ผมยิ้มไม่ทันเลยชนะไฟแรกไป
เฮ้ยพอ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 ไอ้เหี้ยเลือนไป
พอเขาเขียนแล้วพอเขาเขียนแล้วพอพอพอ
เอาขึ้นมาจริงอะมึงสวย
ขอไปฟาร์มหน่อย
ว่าไง
มาด้านหลังเลยด้านหลังเลย
เอาเอา
กระเป๋า
เดี๋ยวคุยจบมันยืน
ป้ายทะเบียนอะไร
นี่ฮาจัดเลย
เอาจริงก็เอาจริง
เอ ดับเบิลยู ป่ะ
กูจำไม่ได้เดี๋ยวรอ
ไม่เอาจริง
รอ
เดี๋ยว
เชย
เล่น
โยนอยู่เลยเฮีย
เป็นเลขอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันที่ห้าที่หกแม่งคนไม่อยู่เยอะด้วยว่ะทำไงดีวะ
กูขอฟังแป๊บนึง
เฮียแม่งเมกาโฟนหรือเปล่า
ใช่ใช่เหรอของของใครอ่ะ
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
งานเร่งด่วนโอเคทั้งคู่มีอะไรติดใจกันไหมครับ
มีครับ
จากพูดแล้วจากจากพูด
มีเรื่องสีอะครับ ผมแยกไม่ค่อยออกตอนเล่นกิจกรรม
เรื่องสีเหรอ
ใช่ครับมันมันมันดูสีเดียวกันเลยครับพอตอนคืน
ยื่นเรื่องไปแล้วยื่นเรื่องไปให้สภาแล้วครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวคุยจบอันนี้ก่อนก็ได้
โฮปโฮปจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้ครับผมผมว่าเราต่อเรื่อยๆตามภาษาพวกผมอยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่ต้องบอกก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวคุยจบแล้วนี้ก่อนโอเคมีอะไรติดใจใน story ครั้งนี้กันไหมครับ
เล่นต่อไหมครับ
อืมยังเลยครับผมไม่รีบครับไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่น
โอเคโอเคครับรู้มือรู้มือนะรู้มือ
ขอบคุณครับมีคนมาเฝ้าที่เต็มเลยเฮียขอบคุณที่ส่งคนมาเฝ้านะครับสองชั่วโมงสบาย
ขอบคุณเหมือนกันนะขอบคุณ
ไอโฟนสิบเจ็ด Pro Max ของพี่กู
ยังไม่ได้คืน iPhone พี่ผมเลย
คือจ่ายสินสงครามกันได้เลย
เลขอะไรครับเลขอะไร
มีตังค์จ่ายหรือเปล่า
ครับ
พี่พี่พี่
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
ไม่ใช่เอ้าโทษทีคุยกับต้มเมื่อกี้
คนน่าจะออกเยอะนะหาคน
ขอบคุณไม่แฟนกันนะครับ
ต้มมีตังค์จ่ายกูปะเนี่ย
คุยเรื่องงานเลยนะ
เฮ้ยแต่แต่ครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่สองโดนเลยนะ
โอเค
เอาเรื่องคุยจบแล้วเอาเรื่องสีต่อเลยจากเรื่องสีเรื่องสี
เรื่องเรื่องสีด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวขอประกาศจบอันนี้ให้เรียบร้อยแป๊บนึง
ได้ครับ
จะมานะเข้าน้
โฮปรับโปรเทคนะครับสภา
โอ้ยอยู่ตั้งนานรับ protect
โอ้ยรับ protect
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประกาศ protect
ไอ้ตรงเราได้ protect ปะ
ผู้ชนะไม่ได้
ผมได้ protect ไหมอะโอ้โหไม่ได้โอ้ย
เดี๋ยวให้หมูใส่ฟ้าเป็นรางวัล
โอ้โหมันเดี๋ยวโดนจริงนะครั้งที่สองมันโดนเลยนะ
โดนนะริมเลนะเจอริมเลนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูให้แก๊งตัวเองกูให้แก๊งตัวเอง
ว่าอย่างไรคะ
มันมันเอาจริงนะสะพาน
แล้วไหนอันนั้นจริงมึงหมด
อ๋อ
เป็นนัดยิงกับมันว่าเหี้ย
ยังต้องเก็บไว้ครับ
น้องคือเข้าเวรแบบพี่ลืมเข้า
บ้านเขาเปิดร้านตัดผมเอาไว้เฮียต้มไปโดนขังไปเดียวหัวโล้นเลยสัส
เฮ้ยโทรแล้วโทรแล้วพี่บอบบี้
เอาเอ้ยพี่ไซมอนทำทำรูป
เหมือนลูกชิ้น
พี่พี่สภาครับ รับ protect นี้ต้องใส่ปลอกแขน protect ป่ะครับ
อ่าใส่ครับใส่
โอเคครับ ถ้าถ้าสมมติว่าเขาคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ใส่ล่ะครับ
อ่าถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ใส่ก็ว่าคนนั้นไม่มี
มึงจะ พูดทำไมวะไอ้โอชิ
protect
โอเค
มึงพูดทำไมนะ
ใช่แต่ว่าคนอื่นใส่
มีความเลิก
เหี้ยปากปากมึงว่างอย่างนี้แล้วไอ้สัตว์
คือเรารู้กันอยู่แล้ว
โอเคแล้วสภามา
มึงเอาเยอะนะ
เรื่องมีมากมายกับถามเรื่อง
อยากพูดอ่ะมึง
เรื่องอยู่แล้วชี้
อย่าว่าชี้อย่าว่าชี้
โอ้กูโดนพังว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกู
เรื่องสีเรื่องสี
ไอ้เรื่องสีนี้ยังไงนะไอ้แท็กเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
ไม่โดยยังไม่ได้คุยเลย
พี่ต้องทำเรื่องสี
โอเค
โอ้กูโดนพังว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
มีไหมครับสภาท่านผมจะได้ไปละ
อืมเดี๋ยวมึงเจอกูหน่อยไอ้สัตว์
มีอะไรอะ
สีสีผมแยกไม่ออกครับ ตอนเล่นกิจกรรม
แต่ว่ามันคนละสีนะอันนี้
สภาดูรูปไหม
สี
ดูลองไอ้ต้มลองส่งรูปให้เขาดู
ตอนนี้นะผมผมหาเบอร์
มันมืดอะครับ สภาตอนเวลามืดเงี้ยครับ
อื
มันกลายเป็นดำไปเลย
โอ้ยเหี้ยกูโดนพัง
สภาก็ฟังแล้วนะครับยังไงประกาศเรียกแล้วนะครับ ผมอยู่บนเทคอยู่อ่ะไปละเจอกันนะครับ
ฮะ
เย้เย้เอาแต่
อ่ะ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เลยเหรอครับสภา
คุยกับเขาอยู่ครับ
ไม่ให้เกียรติสภานะ อย่างนี้
ต้องบำเพ็ญหรือเปล่า สภาพูดอยู่
ครับไม่ให้เกียรติสภานะ
เข้าป่าไปเป็นลิงเลยครับ เคลียร์หน่อย
คุยก็ไม่จบ
ไม่เป็นไรเอานะเอานะใจเย็นๆ
เคลียร์ไม่คงแม่งคงต้องเลียว่ะไปเถอะ
ไปเดลั่นเด
เคลียร์ไม่ลงคงต้องเล้า
ขออีกนัดหนึ่งแล้วกัน
ประกาศ protect เลยนะตามมา
มันมันเล้าได้
เอาประกาศ protect
ใช่ไหมไม่ได้บัฟใช่ไหมไม่ได้บัฟ
บัฟได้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 
ยิงนะ เฮ้ยบัฟโดนดิเหี้ย
อย่าลงมืออย่าทำอะไร
คุยเรื่องสีเหรอ
คุยกัน
ไอ้สภาดูดิไอ้ต้มใครส่งให้อ่ะ
เอลชิมาที่เบิร์ดหน่อย
เออ กูวิ่งอยู่
วนเลย
หกเจ็ดเจ็ดสามสี่เอ้ยอย่าเพิ่งบัฟเอานี่ให้สภาดูก่อน
รถมึงรถอะไรเนี่ย
หนึ่งสอง
กูไม่ร่วม
B R V เหี้ยอะไร
Yes
รูปรูป
หารกันเองเด้อ
รูปอยู่ที่ใครอ่ะ
มึงส่งรูปไปให้สภาดูดิสภาก็รออยู่เนี่ย
เลขอะไรนะ
หนึ่งสี่หนึ่งสอง
แต่สภาก็เรียกกลับมาปะ
ถ้าถ้ารูปได้เขาก็เรียกอ่ะ
แพ้ทุกแก๊งหน่อยเอ้ยหน่อยเอ้ย
ไม่ไม่ได้ข่าวได้ข่าวที่โรงพยาบาลมึงจะไปกดครอบครัวไม่ใช่เหรอไอ้กระจอกไอ้ควาย
หน่อย
ต้องไปลองไอ้ตัวผู้หญิงนั่นเปล่าที่พี่ดำบอกว่า
อย่าไปลั่นใส่มันบ่อยนะเหี้ยลั่นใส่มันบ่อยสภานับเป็นลั่นไม่ไม่ลั่นนะ
แก๊งเล็กอะชอบเลยดิไอ้เหี้ย
วิ่งอยู่ไหนวะ
คุยเท่ากันเสือกไม่เอาไอ้กระจอก
ไม่เท่าไม่เท่าเวทไม่เท่าเวทเขาใหญ่
ขอบคุณนะที่มา
เวทใหญ่เหรอพี่กิน
ขอบคุณที่มาที่มาเฝ้าเรานะ
เวทล้นเวทล้น
ขอบคุณ
มาไวไปไวไอ้กระจอก
เออ มาไวไปไว
รู้แพ้รู้ชนะรู้มือ
โอ้เสียดายว่ะ
แล้วแล้วพวกกูแพ้ป้าแล้วพวกกูแพ้ป้า
มายืน
เสียดายว่ะชนะร้านชนะ airdrop กูทีกรีดกันใหญ่ไอ้ควยกระจอกเอ้ย
ก่อนหน้านี้บอกดีใจ
เออดีใจดีชนะ airdrop กูอะดีใจดิ
สกอร์เขาลดไปต้องสี่รอบเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจ็ด
เออว่ะรอบที่แล้วยิบได้ยิบสี่รอบนี้
เก่งกว่านี้นะ
เก่งขึ้นนะเนี่ย
มึงลดมึงลดแต่สกอร์มึงหารถอย่างอื่นบ้างนะไอ้สัตว์
โอ้ยสบายว่ะ
แม่งเจอแผนต้มปลาโลไปไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มึงแบกกระเป๋าข้างหลังหนักไหมอ่ะระวังเดินไม่ไหวนะเฮียหารถของหน่อย
โรงพยาบาลไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มามาลูบโรงพยาบาลกูสามสี่ชั่วโมงโดนกูจัดให้สองนาทีอ่ะ
ปากนี่อยู่กับพี่
ดูแลซะดีเลยนะโรงพยาบาล
ไหนไอ้ม็อกกล้วยที่มึงพูดนะไอ้ม็อกกล้วยไหนอะอยู่ไหนอะ
ไอ้แบมมึงอยู่ไหน
หวังเจี๊ยบหวังเจี๊ยบ
เหี้ยไฟจบอย่างไวอ่ะรอหลายชั่วโมงเลยรอเปื่อยไหมแต่หกโมงเหี้ย
แผนแผนแผนพะโลพี่แผนพะโล
ตังตังกูยังไม่หมดเลยว่ะยังอยากจ่ายค่าหมออยู่เลยว่ะไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้แบมไม่ได้
อ้าย
ไอ้พี่เขียว
แม่งขยันลูกขยันพากลับบ้านด้วยนะ
เออว่ะไอ้เหี้ยเล่นอะไรไม่เป็นละเล่นเป็นแต่บ้านเล่นอะไรไม่เป็นละ
มันทำอะไรกันวุ่นวายจัดเลยวันนี้
นี่เราจะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมยกซ้ายยกขวาเหนื่อยไหม
มีแต่วันนั้นที่เหลือทำอะไรมันก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปห้องน้ำก่อนนะ
อะไร
เออ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหี้ย
ตัวนี้สองแสน
ดูพยายามดีอะ
ไม่เหนื่อยนั่งตักแอร์สองสามชั่วโมงอ่ะนี่ก็ชนะไอ้เหี้ยเอาอะไรกัน
กูอันนั้นอะ
พี่แท็กโอนเงินให้ผมด้วยล้านหนึ่งค่าแบ็คลิส
ก็กูตอนนั้น
โอชิรวยจ่ายไปเลยแม็กดิส
บ้า
หาเรือน
สมเพศว่ะ
อะไร
แก๊งนี้โหล
กระเป๋า
แก๊งนี้มันไม่สดแล้วอะ
ห้าหนึ่งสามล้านหนึ่งพี่แบ็คลิสสองรอบรอบละห้าแสน
จบ
เฮ้ยเราเรายังมีอีกอีกอีกอันนี้
ห้าหนึ่งสามห้าหนึ่ง
แมวเม็ดแมวเดี๋ยวโดนช้อนเม็ดแมวใจเย็นก่อนเดี๋ยวโดนช้อน
เรียนตีกูต่อดิ
มาจอนี้วะ
มาเรียนตีมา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 
เฮ้ยพี่พี่ต้ม
ทำไมนี่
เฮ้ยพี่ต้มพี่ต้ม
ไปเรียกไอ้จอนมาต่อยกูดิไอ้จอนไอ้จอนอะ
เฮ้ยไอ้พี่ต้มหัวโล้นไอ้พี่ต้มไม่มีทรงเลยว่ะไอ้เหี้ย
ข่าวป้าไอ้จอนตัวโปรดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ต้มหัวโล้นว่ะ
กูอยากต่อยไก่จอนว่ะ
มึงหัวโล้นแล้ววัดไก่จอนได้เลยเนี่ยต้ม
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีทรงว่ะไม่มีทรงว่ะหมดทรงว่ะ
ไอ้จอนไปไหนวะในรีแหละแจ๋วจัดเลยเฮียจบรีไม่เห็นมาไอ้สัตว์
เออไอ้เชี่ยบอกบอกไม่เชียกูหน้าสภาดิเชี่ยควย
โปรเทคพี่นา
ดูดูดู
ทำไมเงียบนี่วะ
นี่นี่ดู
หวยเหี้ยจอกเหี้ยจอกเหี้ยรู้มือเปล่า
กูอยู่
กระจอกเกินเหี้ย
กูอยู่ไม่เยอะหรอก กูอยู่ไม่เยอะหรอก แต่กูอยู่ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอ่ะ
นี่หว่าไอ้กระจอกไอ้ควายแพ้แก๊งมาใหม่ไอ้ควาย
ไป ไปเรียกมอคโค
กูอยู่ไม่เยอะหรอก แต่กูอยู่เกือบเต็มอ่ะ
เอาไปแล้วเหรอ
ที่เรเบลเออเจอที่เรเบล
เล่นยังกากไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มึงฟังแผนมาโคมาป่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหแผนมันอะกูแก้ได้หมดอะเอามาดิทุกแผนอะเป็นร้อยแผนพันแผนกูก็แก้ได้หมดอะลองมาดิ
มึง มึงไปถามไอ้เหี้ยมาโคนะเคยชนะที่เป็นเอกป้าไอ้กระจอกไอ้ควาย
เก่งเขาเพื่อน
รู้มือ
แคปไปแล้ว
แท็กเอาแบบไหนนะเพื่อนหน้ายู่หรือเอาไงเนี่ย
โอ้ยโดนขังบ้านสองคนไฟยี่แปดคนชนะได้ไงโอ้
ลูกเด็ก
นาโนไม่มี
แต่แต่ชนะไฟแรกนะชนะไฟแรกนะยี่ยี่ห้าคนอ่ะ
พัฒนาอยู่นะพัฒนาอยู่
กว่าจะปิดพวกกูลงก็ใช้เวลาหน่อยน้อง
ไอ้เหี้ยเขามีแต่พัฒนาขึ้นในพวกเหี้ยนี่พัฒนาลงไอ้เหี้ยกูหลุดเลย
ไอ้เหี้ย
อย่างอื่นมีเยอะอยู่
น้อง
กูอยากต่อยไก่เหี้ยจอนี่ยังไปเรียนมาดิไอ้เหี้ย
ไม่ไฟแรกมึงชนะกูได้นี่มึงภูมิใจไปฝากตังคนกูน้อยไอ้กระจอกไอ้ควาย
คนกูมี
คนเท่าไม่ไหวคนเท่าไม่ไหว
คนกูมียี่สิบสามอะไฟแรกอะมึงเกือบกลืนกูไม่ลงอะไอ้
สรุปมึงจะลดเปล่าวะไอ้สัส
ลดเลยเหรอ
ลดเลยเหรอลดอะไรครับพี่
ไอ้กระน้อง
ไอ้เหี้ยน้ำเงินลังท้ายสัตว์
โอ้ยเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวกูบ้องหูให้หรอก
กูไม่ได้เล่นนะเว้ยไอ้เหี้ยไอ้กระน้อง
ส่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโพสโซเชียล
ไฟแรก
เดี๋ยวโพสเดี๋ยวโพส
Socialcam อ่ะ Socialcam
มันโกรธนะมันเอามึง
ไม่ไม่ไม่แล้วสรุปทีมเน็กนี่จูนป้าอันนี้กูไม่รู้นะว่าจูนไม่จูนอะแต่โหบะจูนนะที่กูรู้อะไอ้กระจอก
แต่กูไม่รู้ว่าเวทนี้ตอนเผาจะลำบากเมนหรือเปล่านะเวทแก๊งมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจับยัดลงเลยเดี๋ยวจับยัดลงเลยสุสานเนี่ยข้างหน้าเดี๋ยวจับยัดเลย
ไม่มีไซส์ไม่มีไซส์
ไม่มีไซส์ลงเหรอ
ทำพิเศษ
จบจบมึงเดี๋ยวกูไปตามพี่เปเปอร์มาจูนรถให้นะเนี่ยแต่ลืมไปเมืองนี้ไม่มีกล่องจูนในกระจอก
เวทเวทนี้ลำบากเมนทุกตัว
ยัดไม่เข้า
ห่างกับกูหลายโล
ยิ้มยิ้มหน่อยเว้ย
เขาบอกว่าเหมือนเหมือนมีมอคโคในไฟด้วยมอคโคอ่ะมอคโคก็โดนพวกกูอ่ะมอคโค
มอคคุยอะไรไปไปบอกมันหาไอ้เหี้ยวิลเลียม
ร้านร้านไอ้ไอ้เจร้านสิบฮัลโหลร้านสิบเหรอ
บอกมอคโคก็แพ้กู
เออรอบนี้มึงจดปะเนี่ยว่ามึงแพ้พวกกูเนี่ย
เออ
รอบหน้ามึงก็แค้นใหม่ปมในใจ
รอบรอบหน้าได้ยี่สิบสี่เออรอบนี้ได้ยี่สิบ
จดไว้จดไว้
พัฒนาพัฒนา
พัฒนาลงไอ้เหี้ยเขามีแต่พัฒนาขึ้นไอ้เหี้ยนี่พัฒนาลง
มันไม่มันไม่จดหรอกตอรี่มันจดแค่ร้านกับอะไรนะ
อ๋อร้านแก
ร้าน
ร้านแอร์ดอกจุดกิจกรรม
เออไอ้เหี้ยตอนนั้น
ชีมีความจดเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ร้านแก airdrop มันมีแพ้มีชนะ แต่ว่าตอนรี่ไม่ชนะเลย
เหี้ยแบมหมดเราเหมือนผู้ชายเลยวะเป็น
ไอ้กระจอก
เฮ้ยมึงเป็นตัวของตัวเองยังเนี่ย
ยังยัง
เป็นตัวตัวเองยังแบม
เป็นยากเป็น
อีแบมมันบอกมึงว่าไงนะเสียงอะไรนะผู้ชายเหรอโอ้โห
ผู้ชาย
โอ้โห
ที่โรงพยาบาลมันบอกมึงว่าอะไรนะ
โอ้เพื่อนกูอ่ะเสียงเสียงออกน่ารักขนาดนี้อย่าบอก
เสียวอ่ะฟังเสียงเพื่อนกูแล้วเสียวอ่ะ
เสียงเหมือน
ดูดิ
ผู้หญิงตรงไหนอ่ะ
ดูดิ
ผู้หญิงปะนี่ก็
ชอบดิมึงชอบดิ
ชอบดีชอบดี
มันเขินด้วยมันเขินมันเขิน
ขนาดอามินยังเสียวไอ้บอล
โหลมีใครเดิมพันไหมเนี่ย เห็นบอกอยากเล่นเดิมพันไม่ใช่หรอ
เขาจะเล่นเดิมพันด้วยเหรอ
เออ
เอาหัวเท่าไหร่อ่ะหัวเท่าไหร่อ่ะขอเป็นคนในแก๊งนะ
มันบอกกูเล่นเดิมพันกันไหมเล่นเดิมพันกันไหม
หัวละห้าเผาเปล่าเอาเปล่าหัวละห้าเผา
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้กระจอก
ยืนไอ้ยี่นี่ยืนหลับแล้ว
นี่นั่งสมานั่งสมาธิอยู่
โซเชียลอยู่
นั่งสมาธิอยู่นั่งสมาธิอยู่
โซเชียลอยู่โซเชียลอยู่
นี่แล้วพวกนี้เจอโซเชียลไอ้เหี้ยแกงที่เป็นเอกเรียนนะครับไอ้กระจอก
โอ้ยมึงเคยทำแก๊งเขามามึงก็เนี่ยรับให้ได้ดิไอ้เหี้ยห่วยทำแก๊งไหนมาบ้างอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันกิน
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่แค่
มันด่า
ไม่ใช่แค่แก๊ง
มันด่า
ไม่ใช่แค่แก๊งเหรอ
เออมีมากกว่า
มันทำครอบครัวทำประชาชนทำหมดอะไอ้เหี้ย
ลืมแล้วเหรอประชาชนอ่ะ
มันบอกกูว่าอะไรรู้ป่ะ มันบอกว่าแก๊งมันคีนทุกคน แต่แก๊งเราขุ่นทุกคนอ่ะกูหลุดเลยไอ้เหี้ย คีนคีนของมึงอ่ะลองวัดกับกูไหมล่ะคีนของมึงอ่ะ
เออวัดวัดเป้าวัดเป้า
คีนของมึงอ่ะวัดกับกูเปล่าไอ้กันน้อง
อาจจะไม่กล้านะ
เฮ้ยไปดีกว่าเสียลา
เข้าใจคำว่าแรงไม่เท่าแล้วอยากเล่าเปล่าไอ้น้อง
ฮัลโหล
หน้าอยากกราบก็มานะไอ้ควายความ
กูหิวข้าวอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปหาแดกของคีนก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
หาแดกพวกฝรั่งหน่อย
ไม่สิไม่สิ
ไอ้แถวนี้แดกเป็นป่ะนี่ก็ไม่รู้
ไม่สิแรงไม่เท่าแต่อยากวัดแรงไม่เท่าแต่อยากวัด
เฮียผมทำเหรอ
ไปไปแยกย้ายดีกว่าเพื่อนไอ้กระจอกนี่ไม่มีบทเลย
เมื่อกี้เพื่อนมันเมื่อกี้เพื่อนมันไอ้สัตว์
ฟังหน่อยนะน้อง
คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมน้อยกว่าเดิมด้วยไอ้เหี้ยน้อยกว่าเดิมด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้พะโล
คำพูดมากมายสุดท้ายแม่งหอบ
นี้บ้านหรือว่าค่อยคุยพรุ่งนี้
คุยเลยเดี๋ยวนี้
ไอ้พะโลมานี่มา
ที่ไหนอ่ะ
ไม่ครบ
บ้านนะ
ไม่ครบแล้ว
เหรอ
ไปดีกา
ไปบ้านดิ
ไปไปน้องน้องไปนอนไปน้องไปนอนไปน้อง
รถบินดิ
เว้ยเฮียยืนสมงกแล้ว
ผมอยู่ที่พี่ป้อน
ไปการว่านะครับว่า
ไปด้วยดิพี่เลศ
ไม่ได้ไม่ได้ไป
อะไรคนออกหมดแล้วเหรอหายไปไหนสามคนนะ
กูคำไหนคิดแค่
โอ้พี่แท็ก
เอาไหมไม่นับเป็นวิลลี่อ่ะ
ความว่าคำพูดมากมายความหมายเท่าเดิม
แบมรับแบมรับแบมรับแบม